อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่าชุดโมดูลกันดูดของ ABS นะครับผมใช้สำหรับป้องกันไฟเกิน แล้วก็ป้องกันไฟดูดแล้วก็ป้องกันไฟรั่วนะครับผม ตัวนี้การใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ด้านบนนะครับจะเป็น สองรูนะครับก็คือลายกับนิวตันตัวนี้นะครับโดยใส่สายด้านหลังตัวนี้นะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็จะมีสองรูตัวนี้จะเป็นนิวตันนะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้จะเป็น ลายที่จ่ายกับลูก circuit นะครับผม ขั้นตอนการต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายลายที่มาจากมิเตอร์นะครับ หรือว่าลายที่มาจากแหล่งจ่ายนะครับ ต่อแบบนี้นะครับผม การให้แน่นนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้เป็นสายนิวตันนะครับ เป็นนิวตันแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับ จะจ่ายเข้ากับนิวตันนะครับ จะเป็นนิวตันของโหลดนะครับผม แล้วก็ออกจากชุดโมดูลกันดูดนะครับเราจะจ่าย เข้ากับลูก circuit นะครับผม ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็คือสายลายสายไฟที่มาจากแหล่งจ่ายนะครับผมจะเข้าตัว L นะครับ แล้วก็นิวตัน ที่มาจากแหล่งจ่ายนะครับ ก็คือเอามาจากมิเตอร์ ก็จะเข้านิวตันตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ออกจากชุดโมดูลกันดูดก็จะออกตรงรูนี้นะครับ กระแสไลกระแสไฟก็จะจ่ายลูก circuit แล้วก็นิวตันตัวนี้จะเป็นนิวตันของโหลดนะครับ ตัวนี้สามารถปรับค่ากระแสตัดจ่าตัดเจอได้นะครับ อยู่ที่ 10 มิลลิแอมป์แล้วก็ 30 มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวนี้สามารถ ทำการ test ได้ด้วยนะครับผม ว่าอุปกรณ์สามารถใช้งานหรือว่าอุปกรณ์เกิดความเสียหายนะครับ ถ้าเรากดปุ่มทิปตัวนี้ปั๊บ แล้วก็เบรกเกอร์ก็จะ off ทันทีนะครับ ถ้ามีกระแสอยู่ ตัวนี้ก็จะมีขนาด 32 แอมป์ 50 แอมป์ แล้วก็ 63 แอมป์นะครับผม